โย่และนี่คือเสียง Resident กูเล่นโหมด Ada กูจะเล่นตามคอนเทนต์ กูไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงต่อ แต่กูบอกเลยกูกดเกมเลยดีกว่า เราก็อยู่กับโหมด Separate Way ของ Ada เอ้ย Ada นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Resident Evil โฟร์ เหมือนเดิม เช่นเคยกับรายการ Top Po Channel อีกแล้วนะครับ ตึงชิบหายผมเล่นจากการจากผมพูดเที่ยแล้วเนี่ยอ่าเอาใหม่ครับผม จากการที่ผมเล่นอ่าด่านเคาน์เซอร์จบแล้วนะครับ ด่านไซเลอร์จบแล้วนะผมก็เลยไม่เล่นด่าน Ada ต่อเลยนะครับด่านลีออน ผมพูดต่อไปต่อมาครับ I'm sorry ครับผมผมเมานะครับนิดนึงครับ <laughs> อ่าอยู่ cutscene Ada นี่ผมจะไม่ข้ามเลยนะผมชอบดู cutscene Ada นะครับผม โอเคครับ เพราะว่าภาพมันกากก็จริงแต่ว่ามันยังมีความแบบว่า cutscene ใหม่นะเออ ส่อง Ada แป๊บ มันอยู่บนอวกาศเลยเวเกอร์เนี่ยมันก็รวยเกินไอสัตว์ เอ่อเบอร์นี้บอกว่า อืมซูมแป๊บ วุบโอ้โหชัดเจนครับผม นี่มันชาวบ้านเฮ้ยชาวบ้านเนี่ยครับผม อากาศมันร้อนจริง ๆ เลย กูไม่ไหวเว้ยเฮ้ย เอ้ยมึงไปนู่นไปฝั่งนู่นเอ้ยเดี๋ยวกูต้มแดกแม่งเลยเวรนี่ ไก่เอ้ยไก่เอ้ยอะไรวะเอ้ยมีมีคนวิ่งมาวะเอ้ยหิวข้าววะ <laughs> ลงมาอย่างนิ่มๆ เฮ้ย ส่งแป๊บ เอ้ยกูคันไข่เอ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยกูเดินไปนู่นแล้วเอาเฮียตายซะละไม่นะ อ่ามาเนียนเฮ้ยมึงเนียนอะไรมึงนี่อย่าคันโคตรเท่เวิบ ล็อกขาแป๊บ วิธีการเล่นของเอด้านั้น ธรรมดาที่ไหนเฮ้ย เฮ้ย นี่อย่าลุงเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ป้าขอโทษโอ้ยป้าบอกกูไม่เกี่ยวเลยกูโดนเฉย ปืนเอด้าแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ ขออนุญาตรับสายเวสเกอร์แป๊บนึงเท่ๆเลยนะ ไอ้กูเท่กว่าเอด้ามึงทำงานถึงไหนแล้วมึงอย่าลีลาให้มากฉันขอโทษแล้วกันนะฉันกำลังยุ่งยากอยู่นะกำลังส่องดูใครสักคนถ้ามึงตามลีออนไปแล้วก็มึงจะรู้ว่ามันเป็นคนที่ไม่ดีอย่าไปยุ่งกับมันมากมึงตามหาออสิบาก้าให้กูแค่นั้นก็พอแล้วงานที่มึงต้องการทำไอ้กูให้มึงทำ กูรู้แล้วนะไม่ต้องสั่งกูมากกูขอเวลาแป๊บหนึ่งอย่าเยอะให้มากเรื่องนี้ต้องรู้แค่สองคนถ้าเสือกบอกคนอื่นมึงจะโดนกูเข้าใจไหมไอ้สัตว์ กูพากมั่วนะเดี๋ยวไปใส่ใจนะครับวางสายแม่งเลยงอน นี่ออนกำลังเดือดนะผมนี่เดือดเดือดเอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เอด้าเอ้ยเอดอนกูจะช่วยมึงเอง <laughs> ผมคนที่อะไรหนาวเนี่ย โอเคครับผมมาอยู่ chapter หนึ่งครับ Ring of Kamu นะครับผมอ่านมั่วอย่าไปสนใจครับผมด่านเอด้าผมจะไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าผมเล่นด่านลีออนนี่เก่งนะครับด่านเอด้าโคตรกากไม่เชื่อลองดูสวัสดีจ้าพ่อลุงฟันมันเลยลุงฟันมันเลยไม่ฟันกูยิงแม่งเลยเอด้าปืนมันจะต่ำกว่าของลีออนนิดหนึ่งนะผมผมไปเดินเก็บของกันดีกว่า สวัสดีครับโอ้ยเฮีย ป้าไฟไม่โดนไปแล้วเจอกันฮะผมเอ้ยอะไรอะไรทำอะไรกันไอสัตว์ <laughs> หมุนติ้ว ผมขอไล่กับของก่อนเพราะว่าไอ้ด้าผมต้องรวยไว้ครับเพราะว่าจนไม่ได้เลย เดี๋ยวเข้าสิ่งกูข้ามครับผมกูไม่ดูคาสินนี้กูดูแล้ว ชึบฝืบลงมาจะโดนแทงว่าไม่มีคนนะครับหันหลังมาเจอแน่นอนอ้าวไม่มีเหมือนกันดีเลย มันกำลังวุ่นวายกับลีออนอยู่แล้วก็วิ่งไปเก็บยาได้เลยครับผมชิวๆสบายครับเอด้าเล่นแบบสบายๆอย่าไปเครียดแต่จริงๆมันมันเป็นด่านที่ตึงมากนะอุ้ยเครียดผมลืมไปว่าเอด้ามันจับปืนอ่าต่ำกว่าลีออนนิดนึง ต้องเล็งต่ำไว้ก่อนไอ้ต้องเล็งสูงไว้ก่อน เดินเก็บไปครับผมชิวๆเราจะไปเก็บระเบิดแฟลชนะครับใช่ป่าวะมันยังมีระเบิดแฟลชป่าวะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่าใช่ด้วยอันเนี้ยอันนี้กล่องงูไหมนะจำไม่ได้โอเคไม่มีอะไร เอออะไรอะไรอะไรไอ้ป้าจะปามีดกูรู้ โอ้เหยียบแม่งเล่นไรสัตว์ไม่ยิงเลยเฮีย เดี๋ยวเราขอฟาร์มของแป๊บนึงครับทุกคนครับยา ระเบิดหันหลังมาเจอของมีได้เป็นระเบิดไฟ ระเบิดไฟกับเงินโอเค เฮียอะไรมึงไอสัตว์นี่ล่ะโดนกูยิงตาไปเวเว เฮ้ยตรงนี้ยาแดงยาแดง เก็บไปด้วย ผมมาไล่เก็บของกันนะครับโอเคไข่ไข่เอ้ยไก่ออกไข่ละ จริงๆเราฆ่าพวกซอมบี้ก็ได้นะผมไม่อยากเสียเวลานี่มันเยอะเกินไปนะ มันจะเป็นเวลาที่แบบเสียเวลามันนะง่ายไม่อยากเสียเวลากับมัน มันไม่มีประโยชน์เดี๋ยวเราไปเก็บอันแน่ลุง แอบยืนมองกูเอ้ยข้างในก็มีของนะผมขี้เกียจไปว่ะ เดี๋ยวขอเก็บของในบ้านนี้ก่อนเฮ้ยถ้าผมเข้ามาในบ้านนี่คือผมโดนลุมแน่นอนครับเพราะว่ามันจะเริ่มมา ที่บ้านนี้ละ แต่กูเคยสนใจไหมไม่ครับผม นี่ฟันกล่องทะลุอะครับรู้จักเปล่าเอ้ยฟันกำแพงทะลุกล่องอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังเร็วเร็วเร็ว เอ้ยด้ามงก็ฟันไม่โดนสักทีนะไอสัตว์ สูซองเก็บไว้เลย ในหน้ากาก เฮ้ยทีนี้มีเงินโอ้โหแจ๋วเลย โอ้ไอเหี้ยโหแม่นด้วย แต่เอ้ยแต่นั้นแต่นั้นแต่นั้นสวยครับผม มาขยักโอ้โหเยอะขนาดนี้มึงมาเป็นม็อบขนาดนี้กูมีของแถมว่ะโปรโมชั่นพิเศษเลย ใช้ไปเลยครับอย่าไปเก็บไว้หมวยด้าบอกเลย ไอสัตว์เอ้ย ตุ้มอย่างโหดกูขอเวลาแป๊บหนึ่งแดกไข่กัน ระเบิดหมดแล้วครับผมใช้ไปรับเดียว ผมผมไม่ผมเป็นคนเล่นด่ายได้แล้วผมไม่เคยเอ่อเขาเรียกว่าเล่นเงินถึงกับ chapter สุดท้ายเลยเงินแบบว่ารวยๆนะ ปืนแม่งรัวปืนนี้แม่งมันจริงขอดับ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 สวยดับกระสุน เฮ้ยแล้วเข้าบ้านลีออนไม่ได้แน่เลยว่ะผมน่าจะน่าใช่นะ เอาเข้าได้ว่ะ สวยดีครับผมลืมไปแล้วว่ามันเข้าได้นะ ตอนแรกมันให้เข้านะครับแต่มันให้เข้าแล้วว่ะ ไม่เป็นไรผมจะรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปเดี๋ยวลีออนมันเห็นเราเออเดี๋ยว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  เยอะเกินพ่อหนุ่ม ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่จ้าไม่มีของนะครับนี่ลีออนเก็บไปแล้วปืนลูกซอง เดี๋ยวเดินลูกซันเลอร์มีมีปะไม่มีซันเลอร์เอาเฮียอ่านแค่ชื่ออย่างเดียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันเอาไอสัตว์ใครขึ้นมาไม่รู้กูโดดไปละ เอด้านี่กระโดดมาลีออนได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปฮุกข้างบนเลยฟู้ว้าวเกี่ยวมันจ้าด้วยโอเคปะ ไปเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาเยอะกูไม่อยากเสียเวลากับพวกมึงหรอกไอ้พวก คนหมู่บ้านนี้นะครับผมไม่เก็บของที่เหลือแล้วผมไปในสภาพนี้แหละของกูเยอะละกูฟาร์มมาเยอะละไอ้สัส <laughs> จริงๆก็ฟาร์มไม่เยอะหรอกฟาร์มมาแค่หน่อยๆผมเป็นคนชอบฟาร์มนะครับผมเวลาเล่นเปิด Open World เนี่ยผมจะฟาร์มเยอะนิดนึง พ่อโคบอะครับสวัสดีครับ มีของตรงนี้ครับผมผมลืมไปเอ้ยลืมลืมกูลืมกูลืมโอเคเกือบไม่ทันไอสัตว์ <laughs> แดกไข่ด้วยโอ้โหผมเกือบตายเมื่อกี้ลืมไปว่ามีงูด้วย นะมันไม่มีแอปปืนนะดิเรด้าผมไม่ชอบเลยว่ะ เก็บอะไรมานี่เดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้นะ ไว้ให้หลังเลย ที เอ็ม พี หนึ่งหมื่นเนื้อพอ มาทำไมครับเขามามาขายผมทำไมครับคุณก็รู้ผมไม่มีเงิน คุณก็ยังจะมาขายนะคุณอ่าพ่อค้า ตรงนี้จะตึงนิดนึงว่ะผมจำได้เลยไม่มีผีในท่อไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูจำได้เลยมันแจกของเนี่ยมันทำมันแจกของเราเหี้ยความจริงมันหวังพึ่งร้ายเราอยู่ไอ้เกมนี่มันเหลี่ยมจริงๆดูมันแจกกระสุนได้ได้ดิเหี้ยวางกับพื้นเว้ยทีเลออนนี่วางกับกล่อง เหี้ยจริงๆเลย อ่าไอสัตว์เนียนเนียนมีมีข้างหลังมาดอกมีข้างหลังเอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยโหตกใจหมด เตะเตะเตะสวยทันอยู่มาปาเร็วเร็วเร็วรีบวิ่งรีบวิ่งนาทีโล่งๆเดี๋ยวมาวิ่งมาให้หมด เตะครับผมไฟลุกไปดีไฟลุกไปดี ไฟลุกไปจ้าไฟลุกไปจ้า เตะครับผมแม่งมันตรงเตะอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้าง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 จะมาหล่อยกู เตะให้หมดไอ้สัตว์เตะให้หมดไอ้เฮียป้านี่ก็เดินช้าช้า ลีลาเหรอครับป้า อย่าลีลาอู้หัวแตกเลยใครวะกูเตะใครเนี่ย กูเตะโดนใครวะอ๋อป้าไม่แตกโอเค เล็งยากครับผมเล็งยากเล็งยากปกติเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกแน่ป้ามึงอะ ปั๊บ โป้มเรียบร้อยครับผมอุ้ยสามพันสามว้าวเงินเยอะจังเลยอะลุง ลุงคนนั้นที่หงอยเหงาในมือของเขาดมทินเนอร์โคตรตำนานเพลงนี้บอกเลย ไปลุยเลยดีกว่า ขึ้นต่อไปมันจะมีป้าดักอยู่จำได้เลยสัตว์ไอจุด jump scare กูเนี่ย <laughs> ผมไม่เกลียดเจอมันมากเลยแต่ก็ต้องเจอนะครับแต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่อีป้าตัวเนี้ยแต่มันต้องไปเจอเรื่อยด้วยไงประเด็นอะ แล้วก็ยิงขาแม่งเลย suplex หยอกไม่มีครับผม Ada ไม่มี suplex นะ <laughs> Ada เมียเตะเมียโชว์ความตีเหม็นตีนเหม็นตีนเหม็นตายครับผมแล้วก็มีระเบิดตรงนี้ ผมจำได้ไงไม่ต้องถามนะผมเคยเล่นแล้วก็เลยจำได้แค่นั้นเองฮ่าฮ่าอีอี เย่สวย อย่าลืมยิงนกครับผมนกมัน drop ของนะฮะไอตัวใกล้มันจะหนีก่อนเราต้องยิงก่อน หนึ่ง สองมีผีมาแล้วครับ โอเค อย่ามาเนียนกูรู้ไอ้เหี้ยว่ามึงมา อะเจ๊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 อืมอ๋อไอ้เหี้ยเรียกว่ายิงหัว เย้ผมเดะปาบ เกมเริ่มด่วงแล้ววะไอ้เหี้ยเครื่องร้อนจัด เอ้ยเพิ่งดิใจเย็นเครื่องกูร้อนอยู่ไอ้สัตว์ไอ้นี่ก็เดินไม่ได้ อะไรอะไรเออเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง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 กูเห็นหลังข้างหลัง อีป้าจะฟันอุ้ยเยอะว่ะไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเล่นละสิบห้าสิบหกนัดกูพร้อมแล้วลูกซองกูเฟือป้าบ frame rate drop ด้วย ป้าบ หนูกูฆ่าอีสองปะลุงป้าไอเวน อีเหี้ยโอ้หัวขาดคู่ครับผมหัวขาดคู่ครับผมสวยๆครับผม หมดตี้ยาฮี เก็บของกัน เล่นลูกซองเลยนะเอ้ยลูกซองหูชอบไทยได้ถือลูกซองมากอะ เสน่ห์เยอะจริงๆไอ้ผู้หญิงคนนี้ อย่างว่ามันจะมีพวกม็อบเกษตรกรเราใช้ก็ปืนพกแล้วกันธรรมดาพอไอ้แบบไอ้ไม่เล่นเยอะไอ้พวกเนี้ย ถ้ากูเตะหน้าปะขอเตะหน้ามาได้ปะ อ้าวไอ้เหี้ยกะเตะหน้าหัวแตก what the fuck โอเคสวยๆครับผมปาไปเลยเลยเลยอย่ารอช้าเราจะเจอพวก ม็อบอีกปะ ระเบิดปะเนี่ย ไม่ใช่ไหมเออหลบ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  เออฟันไม่โดนนี่ไงหัวแตก นี่ไงตีตาแล้วก็ถีบเอ้ยหัวแตกแน่มึงมึงมีปรสิตช่วงนี้ ฟรีจะตายกูว่ะฮ่าฮ่า มันจะมีของตรงนี้ครับ คือเราจะไม่ได้อ้าวก็ drop ด้วยว่ะโอ้กูไม่ drop เก็บไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปตรงนี้เลย เพื่อจะได้ไปเจอน้องเลื่อยนะครับน้องเลื่อยอย่าเรียกว่าน้องเลื่อยนะครับเรียกว่าหญิงเลื่อยอีป้า เดี๋ยวต้องยิงอกนี่หว่าลืมไหมให้ให้มันตกอ่ะโอเค อีลุงกับอีน้าลุงโดดมาเดี๋ยวผมโดดไปละเจอกันใหม่ <laughs> น่าจะเจอของดีแล้วครับผมยาฮู ก็มาดิวุกวุก เรามาแล้วเดี๋ยวโอ้ยเยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยกูเร็วน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นนะใจเย็นนะ มึงใจเย็นกันดิไอ้สัตว์ มึงเจอกูตายเลยเหรอนี่ล่ะ สอง ยิงมันร่วมไปก่อนไอ้เหี้ยมันลุกอะไรตอนนั้นอะ หัวเป่าหัวไม่แตกโคตรเกลียดลูกซองอันนี้เลยลูกซองอันนี้อะไรอะไรฟันกูอะไร กูยังอยู่ดีเป็นสุขมึงอะนอนลงไปมึงอะ มึงอะไปเลยสัตว์ไอ้ลูกซองนี้แนะนำให้อัดอัดตัวอัดตัวครับหัวตัวอย่าไปยิงย้ำหัวหัวแตกยากมากอุ้ยไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะกูลืมมองแมปกู ไม่น่าปล่อยให้มึงไว้เลยอ่ะขอโทษนะครับที่ผมปล่อยไว้ ดูมาดิดูมาดิป้าคนแรกเลยหัวมึงระเบิดแน่ๆครับผมกินยาแป๊บมีไข่ปะวะไม่มีแล้วครับผมผมเพิ่ม เอช พี เลยกัน เลือดไหนๆก็มาละกระสุนลูกซองหมดโอเคปืนพกเล่นกับเขาหน่อยแต่เขาเหงาไอ้พวกเนี้ย อ้าวเรียบร้อยดินี่ล่ะเจอส้นตีนไปทางโลกกูอะไรอะไรอะไรนะอย่ามองเยอะนะอย่ามองเยอะผม หนูเป็นผู้หญิงน่ารักขนาดนี้นะนะมองอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะครับเอาหัวไม่แตกวะเหี้ยเร็วเร็วลุงจะเกิดแล้วเร็วเร็วเร็วเออลุงลุกแล้ว ลุง เอาไอ้เหี้ยลุงสักนอนเนี่ยกูจะเตะมันสักหน่อยตายตายดิลุง หมดลุงอึดมากเลยว่ะผมอุตส่าห์ยัดลูกซองไปสมันเต็มๆแล้วนะ ไอ้เหี้ย ดับปะไม่ดับโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ลุยต่อดิครับเออตรงนั้นในบ้านนี้ผมไปเก็บของเลยวะยังไม่ได้เก็บนี่หว่าเราไปเก็บก่อนดีกว่าสักนิดนึง ผมอยากรู้ว่ามีอะไรนะผมจำไม่ได้ว่ะน่าจะมีงูอันนี้จำได้อยู่ อ่าชัดเจนครับผมแต่กูก็ยังจำได้เนาะไอ้เหี้ยไข่งูก็ดีครับเก็บไว้เผื่อกินเวลา เลือดเราน้อยครับไอ้ด้าเลือดเราลดไวนะครับช่วงนี้ แคลเซียมต่ำนะครับผมตอนนี้จะมีระเบิดเพราะว่าจำไม่ได้ว่ะ ถ้าเป็นระเบิดจะบอกเลยกูโคตรเท่กูเซียนจัดกูโคตรโหด ไม่มีอะไรเลยเหรอโอเคไม่มีไม่มี ตรงนี้แหละตึงๆเลยตึงๆเลย อ้าวอ๋อภารกิจนี้ครับผมจะสอนวิธีการทำภารกิจให้มันไวที่สุดนะครับที่ทุกคนจะทำได้ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับดูที่จุดวงกลมได้เลยครับมันต้องเอาชิ้นส่วนมาแปะเอ้ยมันต้องเอาแสงนะครับผมไปโดนสามจุดนี้นะครับเพื่อจะได้เปิดอ่าชิ้นส่วนนี้ครับผมปริศนานี้นะอันดับแรกครับผมกดสามครับ กดสี่ครับผมหนึ่งสองสามสี่แล้วก็สี่รัวๆเลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่จนกว่ามันจะโดนตัว M นะครับหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยครับผมโดนตัว M แล้วใช่ไหมครับพอโดนตัว M ปุ๊บเรากดสามเลยครับผมสามเรื่อยๆเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผมผมพูดที่อะไรหนาไม่รู้ได้ตัวนี้ปุ๊บเรากด cutscene ไปแล้วเราก็เตรียมตัวเจออีป้าอีลุงผัวเมียคู่นี้เลย เตะก่อนได้ปะเตะก่อนได้เปรียบครับผมน้องป้าน้องปลาเรียกน้องป้าเยี่ยเรียกน่ารัก ปืนกูรัวครับผมเมียมึงตายนะยิงหำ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 เยี่ยอู้เจ็บเจ็บมีเซมีเซอู้ยเซเซเซอีกทีหัวเบิดปะหัวไม่ตายโอ้ยไม่หัวไม่เบิดว่ะเฮียโคตรเสียดายเลย ลุงทำไมลุง drop เงินมาน้อยน้อยเดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ไปให้ลีออนมาเก็บนะผมโอเคเอ้า what the fuck กูจะใส่ตัวนี้เออเนี่ยกูจะเอานี่มาใส่เนี่ยมึงก็หลอนเหี้ยอะไรไม่รู้ โอเคตัวเปิดละ ข้างนอกอย่างเดือดบอกเลยสิบห้าทีแล้วเหรอวะเล่นไวยังวะแป๊บเดียวเอง อะไรอ่ะ ว่าจะไปดับเฮลฮอเดียวหนึ่งสองสามวิ่งมีระเบิดว่าจำไม่ได้จำไม่ได้โอ้โหเฮียม็อบมาซะเยอะเลย เตะเป็นฝูง อีลุงอีป้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเตะแม่งหมดเลยเฮียดาตีนแม่งหนักครับผมเป็นผู้หญิงตีนสูงครับ อะไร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 ลุงครับอะไรของน้าครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มาเยอะขนาดนี้ผมคอไปโอ้ยไอ้เฮียหรือหายละไอ้เฮียกูไม่ได้ reload reload กระสุนน่ะ มีคนตายหนึ่งว่ะ งูหงีแล้วนะครับระเบิดไฟมีสองลูกเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรครับผมไม่ค่อยได้ใช้ระเบิดไฟอย่างไม่ค่อยได้แตะมันเลยเนี่ย แล้วแต่เขาไม่เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่เล่นไม่เล่นกับระเบิดไฟเลยวะอะไรอย่างงี้นะฮะระเบิด ขอ reload ลูกลูกซองกัน หนึ่งสองมีคนไม่ตายก็ต้องตายซะไอสัตว์ไอ้เหี้ยหัวแตกวะไม่แตก เอาลุงลุงยังอยู่ลุงลุงอย่าอยู่เลยดีกว่าผมขอ reload อีกรอบหนึ่ง โอเคมี drop ไหม drop กระสุนขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดเลย มาเราไปนี้เลยดีกว่าเสียเวลาเยอะเลยไอสัตว์ chapter หนึ่งก็ล่อไปหกนาทีละเล่นเยอะจริงๆเลย ไปเลยครับผมเข้าไปเลย let's go let's go ได้นี่ก็จะเจอพวกบรสิทธิ์ตึงๆนี่ครับผมมันจะมีหนามีคนโดดลงมาละแม่ง มาจากไหนกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันโดดลงมาได้ยังไงกูยังไม่เข้าใจมันจริงๆนะครับ อันเน่ไอตอนนั้นเราต้องปล่อยมันก่อนเราถอยมาก่อนเราอย่าเพิ่งยิงมาก เฮียมันหันมาละ ติไอเฮียติดเราอุ้ย ไอเฮียมึงก็เกินไปลง เดี๋ยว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 ตายสัตว์ไอ้เฮียแม่งไม่ให้โอกาสกูเลยมา โดดลงมาเลย สามคนมึงไงเฮียทีเดียวกูหงิดแล้วกูหงิดแล้วทำให้กูขึ้นเหรอฮะทำให้ขึ้นเหรอไอสัตว์ทำให้กูขึ้นเหรอไอตัวหลังมาตัวหลังมาดิยังไง มาไม่มาไม่มาเก็บของมันไอสัตว์ไอ้เหี้ยทำให้กูขึ้นในเวรแม่ง ยังไงยังไงจะเดินมาไหม อ๋อมันไปไหนวะ ทีนี้หายนะไอ้เหี้ยเอ้ยมีไอ้ด้าไอ้ด้ามองแพงแล้วไอ้ด้ามองแพงแล้วมันมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมารอผมมาดิสัตว์อยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไงกูว่าละ มานี้มึงไม่เอาอาวุธมาด้วยเหรอฮะมึงพลาดแล้วไอ้หนุ่ม เป็นเหี้ยแลกหนาเมื่อกี้ลุยกูเมื่อกี้ลุยกูเยอะเมื่อกี้ลุยกูเยอะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเอาหมดเลยด้วยพวกข้างบนอ่ะพวกข้างบนเจอกูแน่ ใช่วะมันมีวะจำไม่ได้ ไม่มีแหละถ้ากูจำไม่ผิดนะไอ้ลุงเย็นนิ่งเลยนะไอ้ลุงไอ้สัตว์ทำเนียน ทำเนียนทำเนียนเยอะไอ้เหี้ยเหมือนทรงเยอะมึงอ่ะ ทรงซอยลุงทำเป็นใส่มงใส่หมวกเนี่ยหมวกมึงหายพร้อมกับหัวมึงไปเลยเวน ดอกเป้าดอกกระสุนเออดีว่ะ ยังไงอ่ะเดินมาดิเดินมาดิกูรอเลยระยะนี้เลยไม่พลาด หนึ่งสองสามเรียบร้อยเนี่ยโดนมึงเต็มอีกหัวมึงอ่ะมึงไม่ต้องใส่มงใส่หมวกให้กูมาเห็นหรอกไอ้เหี้ยหงุดหงิดกูลูกซองเล่นหมดแหละตอนเนี้ย กูไม่ประหยัดแล้วด้วยมาดิตัวนึงอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยยืนนิ่งกูอยาก stealth ไอ้สัตว์แต่กูไม่ stealth หรอกเสียเวลากู เจอกูแน่ นี่ใส่วงใส่แว่นเหรอ นี่ลงไปเดี๋ยวที่เอาไม่ลงใช่ปะขออนุญาตครับ หัวงอกของมึงอะขอเด็ดครับผม ไอ้โต๊ดไม่ drop ด้วย พ่อมึงเอ้ยภารกิจมา มีอะไร สมอตไลท์สวยมากเลยอะอ๋อมันกลับหัวใช่ปะง่ายเลยดิหนึ่งสองเสร็จแล้วหนึ่งเย้เออเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงสีแดงสีเขียวหนึ่งสองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคสีฟ้าหนึ่งรอบ ไม่ใช่สองรอบไม่ใช่สามรอบไม่ใช่สี่รอบ ก็ไม่ใช่นะโอเค อันนี้แหละ Come by let's go เรียบร้อยครับผมมาดู cutscene เลย มีประตูของแอสลีย์เท่ากับว่าลีออนลำบากมาช่วยมันยากขึ้นดีเหี้ยโอ้ cutscene lag cutscene lag ซีนี่นี่มันเรียบร้อยนาฬิกาดังครับผมเท่ากับลีออนรอดนะฮะบานาน่าเอาไอสัตว์เรียกกูแล้วเหรอ เฮ้ยหิวข้าวพอดีเลยว่ะ เฮ้ย ยังไงพวก โอเค เราต้องจำนำขวานแล้วไปแดกข้าวกันดีกว่า bye let's go ครับผมหิวข้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกว่าจะเรียกกูได้นะไอ้สัตว์เลยไอ้สัตว์แม่งเอ้ยหงุดหงิดเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่มัน อะไรบิงโกแล้วเหรอ ยังไง แล้วก็ขึ้นโลโก้ Resident Evil อีกรอบหนึ่งครับผม สวัสดีครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยวะเล่นต่อแล้วกันผมจะจับอ่าตัดเป็นพักๆแล้วนะครับผมก็จะเล่นต่อแล้วกัน End of chapter หนึ่งนะครับผมตายหนึ่งโอ้ยเหี้ยไม่ควรตายเลยอ่ะ ตายโง่ขนาดนี้เลยโอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็เล่นพักแรกไปก่อนแล้วกัน ยี่สิบนาทีขอบคุณครับ